สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องพารวยให้โชคฝากกดติดตามด้วยนะคะ ก็มาเก็บข้อมูลกันต่อใน EP ที่ 4 แนวทางข้อมูลในงวดของวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ในคลิปนี้แอดมินก็รวบรวมแนวทางมีข้อมูลหลายอาจารย์สูตร ชอบแนวทางสูตรของอาจารย์ท่านไหนก็อย่าลืมที่จะเลือกเซฟเก็บแนวทาง ก่อนอื่นเลยทางช่องจะทำข้อมูลเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ทุกสำนักทุกอาจารย์ในช่องล้วนเป็นบุคคลธรรมดา ท่านให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแบ่งปันข้อมูลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับข้อมูลในคลิปนี้เรามาเริ่มที่แนวทางนิตยสารเลขเด็ดซองดัง เป็นแนวทางจากแม่ธรรมเนียมสำหรับแม่ธรรมเนียมก็จะมีการจัดลำดับให้ตั้งแต่1ถึง10 การจัดลำดับมีติดมาในงวดของวันที่ 16 กันยายน หลังจากนั้นนะคะ การจัดลำดับก็ยังไม่เข้า ส่วนมากเราก็จะดูแนวทางที่จัดลำดับ1ถึง10 แล้วก็ดูวันสำคัญเลขมงคล แนวทางในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ แนวทางจากแม่ธรรมเนียมลอตเตอรี่ จัดลำดับ1ถึง10 ส่วนด้านข้างก็จะเป็นการรวบรวมวันสำคัญเลขมงคลต่างๆไว้ให้ มาต่อที่แนวทางจากปักหลัก10ล่างในงวดที่ผ่านมาเลข1ติดหลักหน่วย แนวทางในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 วางเลข 4 เลข 5 เลข 7 ต่อที่แนวทางปักหลัก10ล่าง ก็จะมีหมวดเด่นฝั่งใต้ทั้งหมด 3 หมวด ในแต่ละหมวดเด่นก็จะจับแนวทางคู่เลขที่เป็นชุดเด่นไว้หมวดละ 5 ชุด มาต่อที่แนวทางคำชะโนดสำหรับคำชะโนด ก็จะมีหมวดเด่นทั้งหมด 3 หมวด เป็นสถิติข้อมูลคร่าวๆตั้งแต่งวดของวันที่ 16 สิงหาคมก็จะมีเข้า 3 ตัว 6 8 5 เป็นเข้าโต๊ด 3 ตัวบน งวดของวันที่ 1 กันยายนหลุดไปส่วนในงวดของวันที่ 16 กันยายนก็จะติดมาเฉพาะตัวเด่น หมวดเด่นจะมี 3 หมวดนำไปเทียบเด่นได้ทั้งเหนือใต้ เป็นสถิติข้อมูลคร่าวๆ ในงวดที่ผ่านมามาหมวดเด่นเลข 9 เป็นเข้าคู่ฝั่งเหนือคู่ 96 สำหรับแนวทางในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายน ก็จะมีหมวดเด่นเลข 1 เลข 2 เลข 5 เด่นที่สุดจะเป็นเลข 2 พร้อมแนวทางที่จับชุดเลข 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวจากหมวดเด่นไว้ให้ มาต่อที่แนวทางสูตรของเจาะใจลุงหวัง เจาะใจลุงหวังก็จะนำไปเทียบเด่นได้ทั้งเหนือใต้มีแค่ 2 หมวดเท่านั้นนะคะ พร้อมสถิติข้อมูล เผื่อว่าท่านไหนจะดูสถิติข้อมูลย้อนหลังแบบละเอียดนะคะ ก็จะนำมาเทียบให้ดูตั้งแต่งวดของวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ ส่วนในงวดที่ผ่านมา ก็จะมีติดนะคะ ซึ่งถ้าดูรวมๆนะคะ เจาะใจลุงหวัง ก็จะมีเดินเข้ามาถึง 3 งวดนะคะ เริ่มเดินในงวดของวันที่ 16 กันยายนนะคะ ก็จะเป็นเข้าคู่ตัวกลับคู่ฝั่งเหนือคู่ 64 แล้วก็ในงวดของวันที่ 1 ตุลาคมก็จะเป็นเข้าคู่ตัวกลับฝั่งเหนือคู่ 87 ในงวดที่ผ่านมานะคะ ก็จะเป็นเข้าคู่ฝั่งเหนือคู่ 96 เป็นสถิติข้อมูลคร่าวๆนะคะ เผื่อว่าท่านไหนจะนำรายละเอียดไปดูเพิ่มเติม สำหรับแนวทางงวดใหม่ในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ ก็จะมีเลข 7 กับเลข 6 เป็นตัวเด่น เด่นที่สุดก็จะเป็นเลข 7 พร้อมแนวทางนะคะ ก็จับแนวทางคู่เงินแล้วก็คู่ทองไว้ให้ ก็ต้องขอขอบคุณแนวทางข้อมูลอาจารย์สูตร มาต่อที่แนวทางโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับข้อมูลโค้งสุดท้ายนะคะแอดมินขยายให้ดู อาจจะไปเร็วนิดนึงนะคะ อยากให้สมาชิกได้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะคะ ช่วงจังหวะที่แอดมินหยุดก็ใช้วิธีแคปข้อมูล ในงวดที่ผ่านมาโค้งสุดท้ายนะคะ ก็หลุดไปถึง 2 งวดสำหรับแนวทางในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ โค้งสุดท้ายจากนิตยสารก็สรุปให้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเหนือฝั่งใต้ มาต่อที่แนวทางจากโคตรแม่นนะคะ โคตรแม่นวิธีการดูก็จะมีทั้งหมด 3 หมวดนำไปเทียบเด่นได้ทั้งเหนือใต้ บางท่านก็จะชอบดูหมวดเด่น 3 ตัวนะคะ เพราะว่าหมวดเด่น 3 ตัวส่วนมากก็จะติดมากับทุกงวดนะคะ ก็จะนำไปเทียบเด่นได้ทั้งฝั่งเหนือฝั่งใต้ ในแต่ละหมวดเด่นก็จะจับแนวทางนะคะ ในแต่ละหมวดก็จะจับคู่เด่นไว้หมวดละ4ชุด ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสูตรนะคะที่น่านำตัวเด่นไปเทียบในงวดที่ผ่านมางวดของวันที่ 16 ตุลาคมนะคะหลุดไปที่ไม่ติดมาทั้งฝั่งเหนือฝั่งใต้เป็นสถิติข้อมูลคร่าวๆแนวทางในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ 1 พฤศจิกายน สำหรับโคตรแม่นนะคะก็จะมีตัวเด่น หมวดก็จะมีเลข 1 เลข 4 เลข 7 มีทั้งหมด 3 หมวด หมวดเลข 1 ก็จะจับคู่นะคะไว้ทั้งหมด 4 ชุด หมวดเลข 4 ก็ 4 ชุดนะคะก็เป็นการนำไปเทียบเด่นได้ทั้งฝั่งเหนือฝั่งใต้ มาต่อที่แนวทางนะคะก็จะเป็นแนวทางจากแจ็คพอต เป็นแนวทางนำไปเทียบเด่นได้ทั้งเหนือใต้นะคะตัวเด่นจะมีทั้งหมด4ตัว ก็จะมีเลข 5 เลข 0 เลข 1 เลข 7 เด่นที่สุดก็จะเป็นเลข 5 กับเลข 0 สำหรับคนมีโชคนะคะก็จะมี2หมวดนะคะในแต่ละหมวดก็จะจับแนวทางคู่นะคะหมวดละ6ชุดไว้ให้ซึ่งช่วงนี้นะคะคนมีโชคอยู่ในช่วงที่ทรงตัวอยู่นะคะ ต่อที่แนวทางสูตรรวยฟ้าฟาดนะคะรวยฟ้าฟาดก็มี2หมวดเหมือนกันช่วงนี้นะคะจากสถิติข้อมูล ก็จะ มีติดมาในงวดของวันที่1ตุลาคมนะคะช่วงนี้ สูตรยังคงทรงตัวเหมือนกันนะคะงวดของวันที่1พฤศจิกายนก็จะอยู่ด้านล่างสุดเลย มาต่อที่แนวทางนะคะพลังเต่าหับก็เหมือนกันนะคะมีทั้งหมด2หมวดในแต่ละหมวดก็จะจับคู่เด่นไว้ให้หมวดละ4ชุดก็ต้องขอขอบคุณ แอปฝนรุจิเล็กนะคะถ้าเป็นแนวทางจากนิตยสารส่วนมากแอปฝนรุจิเล็กนะคะจะได้ข้อมูลแล้วก็นำมาแบ่งปันให้เราได้ดูเป็นแนวทาง ต่อที่แนวทางสูตรของอาจารย์นัทสำหรับอาจารย์นัทก่อนหน้านี้นะคะสูตรดูนิ่งๆนะคะสูตรเริ่มมาเดินในงวดที่ผ่านมา มีเข้าคู่นะคะ เลข6ก็จะเป็นเข้าคู่ เข้าตัวกลับฝั่งใต้นะคะส่วนเลข9ตัวเด่นมีติดหลัก10มานะคะแต่จับเฉียดไปนิดเดียว แนวทางในงวดของวันที่1พฤศจิกายนนะคะก็จะมี2หมวดหมวดเลข5กับหมวดเลข6ในแต่ละหมวดก็จะจับคู่เด่นไว้ทั้งหมดหมวดละ6คู่นะคะเทียบเด่นได้ทั้งเหนือใต้ ต่อที่แนวทางนะคะชุดนี้จะเป็นแนวทาง เน้นลงฝั่งใต้อย่างเดียวเลยก็จะมีหมวดเด่นทั้งหมด2หมวดในงวดของวันที่1พฤศจิกายนนะคะก็จะอยู่ด้านล่างสุดก็ต้องขอขอบคุณแนวทางข้อมูลจากอาจารย์สูตร สำหรับแนวทางคัมภีร์นะคะคัมภีร์ก็จะเป็นแนวทางนำไปเทียบเด่นได้ทั้งเหนือใต้ ส่วนมากนะคะก็น่าจะเป็นฝั่งเหนือนะคะแอดฝนรุจิเล็กลงไว้ให้ดู ส่วนมากจะนำไปเทียบฝั่งเหนือ ไม่ปักหลัก110หน่วย ตัวเด่นในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนวางเลข 1 เลข 5 เลข 6 เลข 8 เป็นตัวเด่นจากสูตร ก็จะเป็นแนวทางจากนิตยสารนะคะ ช่วงต้นเทอมนิตยสารจะออกมาก่อนนะคะท่านไหนที่ดูแนวทางจากนิตยสารก็เก็บข้อมูล ใช้วิธีนะคะ ถ้าไม่อยากเสียเวลาก็ใช้วิธีแบบ เลื่อนๆหาข้อมูลเอานะคะ เพราะว่าสูตรค่อนข้างมีเยอะนะคะ ก็จะเป็นแนวทางทีเด็ดมหานินการนะคะ ตั้งแต่งวดของวันที่ 16 กันยายนนะคะ ก็เก็บสถิติข้อมูลนะคะมาแบ่งปันโดยแอดฝนรุจิเล็ก ซึ่งแอดฝนรุจิเล็กนะคะ ก็คอยเทียบข้อมูลให้นะคะ ลงข้อมูลให้ตามจริง ในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ ท่านไหนที่ดูทีเด็ดมหานินการนะคะ ก็ อย่าลืม ใช้วิธีแคปข้อมูลนะคะ มาต่อที่แนวทางอาจารย์พิชิตนะคะ ก็จะเป็นแนวทางนำไปเทียบเด่น ฝั่งเหนือฝั่งใต้ได้หมดเลย 2 ตัวจากสูตรวางเลข 8 กับเลข 2 เด่นที่สุดก็จะเป็นเลข 2 ก็จะเป็นแนวทางคมเพชรนะคะ คมเพชรจะเป็นแนวทางปักหลัก จากสูตรจะปักหลักเฉพาะ หลัก 10 บนนะคะ ก็จะมีตัวเด่นเลข 2 เลข 4 เลข 6 เลข 7 เลข 8 คัดจาก 5 ตัวนะคะ เด่นที่สุดก็จะเป็นเลข 2 เลข 6 เลข 7 ต่อที่แนวทางนะคะ ปักหลักหลักหน่วย 5 ตัวเหมือนกันนะคะ ตัวเด่นจากสูตรมีเลข 1 เลข 4 เลข 5 เลข 7 เลข 8 เด่นที่สุด 3 ตัวก็จะเป็นเลข 1 เลข 4 เลข 7 มาต่อที่แนวทางนะคะ ก่อนที่จะดูดับเก็บข้อมูลไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าข้อมูลเยอะนะคะ เดี๋ยวแอดมินเลื่อนผ่านแล้วลืม สำหรับดับสูตรของแอดดังเมสไซเฉพาะดับฝั่งใต้ระยะสั้น วางเลข 7 เป็นตัวดับในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 มาต่อที่แนวทางผังเลขเด็ดนะคะ ก็จะมี ผังเลขเด็ดน่านำไปเทียบนะคะ จะมีทั้งหมด 4 หมวด ในแต่ละหมวดนะคะ ก็จะจับไว้ให้ ทั้งหมด หมวดละ 6 ชุดนะคะ เป็นสถิติข้อมูลนะคะ ที่ตีกรอบไว้ให้ดู สูตรถือว่านำไปเทียบ จะมีติดนะคะ ก็จะมีติดทั้งตัวตรงแล้วก็ตัวกลับ สูตรมีเดินมาทั้งหมด 5 งวดเลย ในงวดที่ผ่านมาก็จะเป็นเข้า หมวดเลข 6 นะคะ เลข 6 ก็จะมีติดมาทั้งเหนือทั้งใต้ ก็จะเป็นเข้าคู่ 6 9 เป็นคู่ตัวกลับฝั่งเหนือนะคะ ตัวเด่นเลข 1 ก็มีติดมานะคะสำหรับแนวทางงวดใหม่นะคะ งวดของวันที่ 1 พฤศจิกายน มีหมวดเด่นเลข 9 เลข 7 เลข 2 เลข 3 ท่านไหนจะนำไปเทียบนะคะ ก็ค่อยแคปข้อมูลนะคะแอดมินก็ให้ดูสถิติข้อมูลคร่าวๆนะคะเผื่อว่าท่านไหนจะ ใช้นำไป ใช้เป็นข้อมูลนะคะก็ใช้วิธีแคปข้อมูลแอดมินอาจจะไม่ได้อ่านให้ทุกตัวนะคะเพราะว่าถ้าอ่านทุกตัวนะคะมันจะทำให้เสียเวลานะคะข้อมูลอาจารย์สูตรช่วงนี้มีหลายท่านนะคะที่คำนวณตั้งแต่ต้นเทอมเลยส่งมาให้เยอะเหมือนกัน มาต่อที่แนวทางคุณเห็นนะคะสำหรับคุณเห็นช่วงหลังๆมองเป็นแนวทาง ดับไปเลยก็ได้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วก็จะเป็นแนวทาง ติดเด่นนะคะแต่ดูๆนะคะก็ เงียบไปหลายงวดนะคะในงวดของวันที่1พฤศจิกายนก็จะเป็นเลข4มาต่ออีกหนึ่งสูตรสำหรับสูตรของ น่าจะเป็นสูตรของอาจารย์บุญมีนะคะถ้าจำไม่ผิดลายมือ ก็จะเป็นสูตร4นะคะซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะว่าอาจารย์สูตรแต่ละท่านนะคะบางทีมี สูตร1สูตร2สูตร3สูตร4ต้องช่วยกันเก็บข้อมูลนะคะสนใจสูตรไหนนำไปเทียบก่อนสำหรับ แนวทางเด่นฝั่งใต้แบบ3ตัวไม่ปักหลัก วางเลข2เลข7เลข1เป็นตัวเด่นในงวดของวันที่1พฤศจิกายน2568มาต่อที่แนวทางนะคะสำหรับเสือตกถังพลังเงินดีนะคะก็หลุดไปถึง3งวด สำหรับแนวทางในงวดของวันที่1พฤศจิกายนก็จะมีหมวดเด่นที่สุดก็คือเลข8หมวดรองก็จะเป็นเลข6จับครบเลยไม่ว่าจะเป็นแนวทางชุดเลข3ตัวแล้วก็2ตัว มาต่อที่แนวทางเลขธูปปู่สำหรับเลขธูปปู่เป็นแนวทางที่ให้นำไปเทียบเด่นได้ทั้งเหนือใต้ไม่ปักหลัก ก็หลุดไปถึง2งวดนะคะเริ่มหลุดในงวดของวันที่1ตุลาคมแล้วก็16ตุลาคม สำหรับงวดของวันที่1พฤศจิกายน68เลขธูปปู่มีเลข4เลข2เลข3เป็นตัวเด่นจากสูตร มาต่อที่แนวทางสูตรของเทวานะคะสำหรับสายวิ่งในงวดที่ผ่านมานะคะก็ยังมีวิ่งลงฝั่งใต้ที่เข้านะคะแนวทางในงวดของวันที่1พฤศจิกายนถ้าเป็นฝั่งเหนือก็จะเป็นเลข2ฝั่งใต้วางเลข8เป็นตัวเด่น มาดูที่แนวทางนะคะเป็นตารางศาลาพักใจศาลาพักใจก็เป็นอีกหนึ่งสูตรที่น่านำไปจับเด่นนะคะถ้าจับเด่นนี่แอดมินจะลุ้นหลัก10แล้วก็หลักหน่วยต้องมาด้วยกัน จากฝั่งเหนือฝั่งใต้ก็ตามนะคะต้องมาหลัก10หลักหน่วย เป็นสถิติข้อมูลคร่าวๆนะคะมี1งวดเท่านั้นนะคะที่ไม่ติดมาทั้งเหนือใต้เลยในงวดของวันที่16กันยายนนอกนั้นก็จะมีมาเป็นคู่10หน่วยนะคะก็จะมีติดฝั่งเหนือฝั่งใต้มาในงวดที่ผ่านมาก็จะมาครบฝั่งใต้มีเลข6เลข1แนวทางในงวดของวันที่1พฤศจิกายนนะคะในตาราง ศาลาพักใจก็จะมีเลข2เลข5เลข0เลข9เลข6เลข8เลข7เป็นตัวเด่นจากสูตร ต่อที่แนวทางนะคะศาลาพักใจก็จะมีหมวดเด่นให้นะคะ ก็จะเน้นเหนือเน้นใต้ให้ แล้วก็จะมีคู่กันเบิ้ลให้ สำหรับงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนฝั่งเหนือเด่นไปที่เลข 6 เลข 7 ฝั่งใต้เด่นไปที่เลข 8 เลข 9 คู่กันเบิ้ลจับไว้ที่คู่ 6 6 7 7 8 8 9 9 มาต่อที่แนวทางสูตรคำนวณนะคะหวยชุมแพ แนวทางเด่นฝั่งใต้จากสูตรในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนวางเลข 9 เลข 8 เลข 7 แล้วก็จะเป็นแนวทางเด่นฝั่งเหนือระยะสั้นในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายน สูตรวางเลข 9 กับเลข 0 เป็นตัวเด่น สำหรับเบ่าไทยอนะคะก็วางเลข 3 เป็นตัวเด่น เน้นลงใต้นะคะแล้วก็เน้นที่หลัก 10 ต่ออีกหนึ่งสูตรของปุรินนะคะเป็นแนวทาง สูตรคำนวณนะคะ10 หน่วยบนสูตรเดียวนะคะแอปปุรินก็มีหลายสูตรเหมือนกันนะคะ ก็มาเพิ่มเติมท่านไหนที่จะนำไปเทียบจับใช้เป็นแนวทางนะคะใช้วิธีแคปข้อมูล แล้วก็จะมีจับคู่ให้นะคะไม่ว่าจะเป็นแนวทางฝั่งเหนือฝั่งใต้ชุดเลข 3 ตัว 2 ตัว แนวทางจากแอดปุรินในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 มาต่อที่แนวทางสูตรของอาจารย์วันชัย เป็นแนวทางเน้นหลัก 10 ฝั่งเหนือวางเลข 6 เลข 9 เลข 1 เลข 2 เป็นตัวเด่นจากสูตร สำหรับสูตรของอาจารย์แบงค์นะคะลงฝั่งใต้ 10 หน่วยวางตัวเด่นเลข 4 เลข 7 เลข 8 เป็นตัวเด่นจากสูตร สำหรับสูตรของแอดพฤหัสนะคะได้มาหลายสูตรเลยสำหรับได้ทั้งเหนือใต้ตัวเดียวในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนก็จะเป็นเลข 5 ที่เป็นตัวเด่น ได้ทั้งได้เฉพาะฝั่งเหนือนะคะสูตรนี้ขึ้นเหนืออย่างเดียววางเลข 5 กับเลข 7 เป็นตัวเด่นถ้าได้ทั้งฝั่งเหนือฝั่งใต้วางเลข 9 กับเลข 6 เป็นตัวเด่นจากสูตรสำหรับฝั่งใต้แอดพฤหัสวางเลข 9 กับเลข 8 เป็นตัวเด่นแล้วก็จะเป็นแนวทางนะคะจับชุดเลข 3 ตัวมีจับไว้ทั้งหมด 4 ชุดในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 แล้วก็จะเด่นที่สุดนะคะก็จะจับไว้ที่ 890 แล้วก็จะเป็นแนวทางชุดเลข 3 ตัวนะคะเป็นแนวทางสูตรคำนวณของแอดพฤหัส ซึ่งก็ได้มาหลายสูตรนะคะชอบสูตรไหนก็ค่อยเก็บข้อมูลสำหรับสูตรนี้นะคะก็จะจับแนวทางคู่ 2 ตัวนะคะน่าจะได้ทั้งเหนือทั้งใต้นะคะเพราะว่าอาจารย์สูตรเขาไม่ได้ระบุไว้ ต่อที่แนวทางนะคะสำหรับชอบในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนก็น่าจะได้ทั้งเหนือใต้จับไว้ที่คู่ 89 แล้วก็จะเป็นแนวทางสายวิ่งนะคะได้ทั้งเหนือใต้ในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนวางเลข 9 เป็นตัวเด่นจากสูตร สำหรับแนวทางนะคะ มิตรน้อยนะคะก็จะวางแนวทางสูตรหลักร้อย ในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนวางเลข 3 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 เป็นตัวเด่นจากสูตร ต่อที่แนวทางเพิ่มเติมนะคะสูตรของเอกเมืองย่าเป็นแนวทางร้อยบนแบบเรียง ในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะร้อยวางเลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 7 เลข 8 เป็นตัวเด่นจากสูตร ต่อที่แนวทางหลัก 10 4 ตัวในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายน เอกเมืองย่าวางเลข 4 เลข 5 เลข 6 เลข 8 เป็นตัวเด่นจากสูตร มาต่อที่แนวทางสูตรของแอชวโรดเป็นแนวทางเด่นเน้นไปที่หลักหน่วยฝั่งเหนือ 4 ตัวจากสูตรในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนวางเลข 6 เลข 7 เลข 8 เลข 9 ส่วนสูตร 4 หลักหน่วยฝั่งเหนือวางเลข 7 เลข 8 เลข 9 สำหรับแนวทางนะคะ เด่นหลัก 10 4 ตัวแอชวโรดวางเลข 0 เลข 2 เลข 4 เลข 6 ปิดท้ายด้วยแนวทางสูตรดับเป็นแนวทางดับจากแต้ม 3 ตัวบน ในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ แต้มนับรวม แต้มดับเลข 7 เป็นตัวดับ ต่อที่แนวทางดับ 10 หน่วย เฉพาะหลัก 10 แล้วก็หลักหน่วยฝั่งเหนือเป็นแต้มดับวางเลข 0 กับเลข 1 เป็นแต้มดับ 10 หน่วยบน สำหรับดับแต้มฝั่งใต้ตัวเดียวจากสูตรในงวดของวันที่ 1 พฤศจิกายนวางเลข 5 เป็นตัวดับ สำหรับข้อมูลในคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ